สวัสดีครับผมมณชัยกุลทองจันทร์ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ครับวันนี้ลงพื้นที่ที่ตำบลแหลม มาพบกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำจุลินทรีย์น้ำหมักสูตรอะตอมิกนาโนครับ วันนี้ผมนั่งอยู่กับพี่วีระพงศ์สกลครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ช่วยอธิบายเลยที่ว่า จุลินทรีย์สูตรพีนี่ครับปันปลื้มมั้ง และก็ได้ช่วยกันรวมกันเผยแพร่ทางรักบ้านเกิด ดอท คอม ได้ประชาบ้านได้เข้ามาเล่นได้กันครับพี่เชิญเชิญพี่
ครับ ครับก็ผมเองก่อนที่จะมาทำตัวนี้นะครับอ่าก็ผมเองก็ได้มีการทำนาทำการเกษตรมายี่สี่ปีเต็ม ทีนี้ทำไปทำไปก็อ่า สรุปได้ว่าที่พี่น้องทำนาทางที่ผมทำนาทำการเกษตรนี่ อ่าค่าใช้จ่ายมันหมดไปกับ การใช้ปุ๋ย
ครับผม
ใช้สารเคมีอะไรพวกพวกนี้ครับทีนี้ผมเองก็มี โอกาสได้ไปเรียนรู้เรื่องการทำจุลินทรีย์อะตอมิกนาโนนะครับที่จังหวัดตราด
ครับ
อำเภอเขาสมิงนะครับกับคุณสมเกียรติอีนาดีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ได้กลับมาทำที่บ้าน
ครับ
แล้วก็นำไปใช้ แต่การก่อนเลยว่าพอนำไปใช้แล้วนี่ครับว่างมันได้รับผลเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ครับผม
ถึงสองสามปีต้องใช้ความอดทนเหตุผลที่ผมนำตัวนี้มาใช้มาทำเนี่ยครับไปเรียนรู้เนี่ยเพราะผมต้องการลดต้นทุนของตัวเองในการทำนาทำสวนทำไร่ของผมเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ให้ดินมันกลับมาคืนสภาพดีเหมือนเดิมตัวนี้ครับมันจะเป็นตัวไปช่วย ทำให้เกิดจุลินทรีย์บำรุงดินทำให้ดินไม่ไม่ไม่ทึบกับดินมันไม่แข็งตัว
บำรุงดิน อ๋อครับ ดินโปร่ง
ดินโปร่งมันก็ทำให้รากในช้อนใช้ได้ได้ได้อันนี้คือที่ผมใช้นะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ทีนี้
ส่วนผสมมันคือมั่งครับ
ครับในในส่วนผสมของตัวนี้อันนี้ก็คือเป็นลูก อ่าเป็นลูกระเบิดก็เรียกเป็นลูกบอลเป็นลูกระเบิดซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยจะอยู่ในตัวนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเขาจะอ่าสักอ่าคือเขาเรียกว่าถ้าเป็นกบก็คือมันจำศีลอยู่ในเนี้ยจ
ครับผม
ุลินทรีย์ก็อยู่ในนี้
ครับ
นะครับแต่ตัวนี้เป็นสารออกซิไดซ์ตัวนี้คือเป็นตัวผสมทำให้เกิดเผื่อใครๆว่ามันเป็นตัวเชื่อมทำให้เกิดการแตกขยายของจุลินทรีย์
ครับ
นะครับตัวนี้อันนี้ดินจอมปลวกนะครับดินจอมปลวก
เดี๋ยวปลวก
ครับอันนี้คือวัสดุของหัวเชื้ออะตอมิกนาโน
ครับผม
ทีนี้มันจะใช้ส่วนผสมของน้ำตาลทรายครับ
ส่วนผสม ครับ
น้ำตาลทรายเนี่ยเราจะใช้สัดส่วนนี้ประมาณสิบห้ากิโล
ครับอ๋อ
ต่อต่อสองร้อยลิตร
ครับผม
ต่อจุลินทรีย์สองร้อยลิตรเราได้ใช้น้ำตาลสิบห้ากิโลน้ำตาลทราย ทีนี้บางคนเนี่ยถ้าว่าไม่มีแต่ไม่ต้องใช้น้ำตาลทรายเหตุผลที่ใช้น้ำตาลทรายเนี่ยคุณภาพของ ของการหมักเนี่ย น้ำตาลทรายนี่ดีที่สุด
ครับ
ถ้าว่าพี่น้องไม่มีตังค์จ่ายกากน้ำตาลได้ไหมได้ใช้อ้อยได้ไหมได้นะครับสามารถทดแทนได้แต่ว่าผมเลือกใช้นี่
ได้ ครับ
เพราะมันจะมีคุณภาพที่ดี
ซึ่งในนู้
อ่าไอตัวนี้อ่าไอตัวนี้ก็คือเขาเรียกวัวหั่นไก่เล็กนะครับอันนี้คือวัวหั่นไก่เล็กชายห้ากิโลกับต่อน้ำ
สองร้อยลิตร
อ่าสองร้อยลิตรนะครับทีนี้อันนี้นมเปรียง ครับนมเปรียงเนี้ยมันเป็นนมนมที่เลือจากการ อ่ากัดกรองจากไอ้ที่เขา นั่นเด็กกัน
อ่า
เอ่อทำที่มันจะอยู่ที่ความคูนุ่มครับถึงทีนี้มันเสียเสียได้ปะเนี่ยครับเราไปซื้อมาได้
ครับ
อันนี้ลิตรละยี่สิบบาทถ้าไปซื้อมานะครับ อันนี้จ่ายถึงยี่สิบลิตรต่อ
โอเค ครับ
ต่อการมักสองร้อยลิตรนะครับตัวนี้
ครับ
ทีนี้ตัว
ถึงกับพออันเซ็ตก็เอาใส่ในถังสองร้อยลิตร
ครับทีนี้อัตราส่วนน้ำอันนี้น้ำนะครับ
ครับ
น้ำน้ำเนี้ยเราเลือกใช้น้ำคลอง น้ำข้นอย่าเอาน้ำประปา
ครับ
นะครับน้ำประปามันจะมีกรด เนี่ยเราใช้น้ำนี่ประมาณร้อยห้าสิบลิตร ที่เข้าไปใน ในถังนะครับประมาณร้อยห้าสิบลิตร ต่อสองร้อยลิตร
อ่า
เหตุผลที่รอยที่เราใช้ห้าร้อยห้าสิบลิตรเนี่ยเนื่องจากว่า พอเราถ้าใช้สองร้อยลิตรเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันมีสัดส่วนของ
มันหล่อน ครับผมของ
ของของของพวกนี้อยู่ในสองร้อยลิตรเราต้องใช้แค่ร้อยห้าสิบ
ครับ ครับผม
ครับประมาณนี้ครับสุดท้ายเราจะได้ กระบวนการนี้
อ๋อครับ
ต้องคนให้มันเข้ากันทั้งหมด
คนมันก้าวกันทั้งหมด
ครับคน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 ให้มันเข้ากันแต่ต้องมักไว้อย่างน้อยเนี่ยสามเดือนครับถึงจะนำไปใช้ได้
สามเดือน อืม
นะครับคนให้ข้าวแล้วก็ต้องคนทุกอาทิตย์ที่สำคัญ
อ๋อ คนทุกอาทิตย์
ครับ
ครับ
แล้วก็ปิดฝ้าให้สนิทนะครับหลังจากคนเสร็จแล้วเนี่ยปิดฝ้า
อืม
ให้สนิทอย่าตั้งตากแดดอย่าตั้งตากฝนให้อยู่ในที่ร่ม
ครับ
นะครับแล้วก็มักไว้สามเดือนก็สามารถนำไปใช้ได้ ในการใช้นะครับ ในการใช้ในในนาข้าว สำหรับผมในการใช้ในนาข้าวเนี่ยผมจะใช้สัดส่วน
อ่า
ยี่สิบลิตรต่อหนึ่งราย
ยี่สิบลิตรต่อหนึ่งรายครับ
ต่อต่อหนึ่งครั้ง
ต่อหนึ่งครั้งจ่ายในหนึ่งรอบการทำนาทำจ่ายสองครั้ง
จ่ายสองครั้ง
ครับ
จ่ายสองครั้งก็หน้าสิบรายก็ สองร้อยลิตรสองร้อยลิตรก็เท่ากับสี่ร้อยลิตรต่อต่อต่อการทำนาหนึ่งครั้ง
ครับ
อ่ามันจ่ายสองรอบนะครับรอบละสองร้อยรอบละสองร้อยรวมแล้วสี่ร้อยลิตรใส่สองคนนะครับ
โอเค
ครับผม
ครับวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด
ต่อ
ดอท คอม นะครับต้องขอบคุณพี่วีรพงษ์มากที่ให้ความรู้ เรื่องการทำน้ำหมักจุลินทรีย์
อะตอมิกนาโน
อะตอมิกนาโนนะครับและเดี๋ยวก็ท่านผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของนี้ได้ของเรื่องการทำจุลินทรีย์เนี่ยกับวิธีการทำวิธีการใช้ได้ ในรักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับวันนี้ขอบคุณพี่วีรพงษ์มาก
ครับ ครับ
ครับขอบคุณเลยครับสวัสดีครับ
ครับ